สวัสดีครับทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหาสุนัขพันธุ์เล็กน่ารักไว้ดูแล เพื่อเติมความสดใสในวันที่เศร้าหมอง และสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนในครอบครัว วันนี้เราเลยจะไปพบกับ ห้า สุนัขพันธุ์เล็กขนสั้น น่ารักน่าเลี้ยง จะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง แจ็ค รัซเซล เทอร์เรีย แจ็ค รัซเซล เทอร์เรีย เป็นน้องหมาที่มีความปราดเปรียว ว่องไวสุดๆ เรียกได้ว่าเจ้าของอาจจะวิ่งตามไม่ทันเลยก็ว่าได้เพราะเขามีจุดเริ่มต้นมาจากเป็นสุนัขล่าจิ้งจอกครับ เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีสวนให้วิ่งเล่น และอยากมีสุนัขพันธุ์เล็กคู่ใจไว้เฝ้าบ้าน แจ็ค รัสเซลก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเลยครับ สอง ดัชชุน ดัชชุน หรือว่าสุนัขไส้กรอก เป็นสุนัขขนสั้นสัญชาติเยอรมัน มีจุดกำเนิดจากการเป็นสุนัขล่าเนื้อ มีความว่องไว ปราดเปรียว สามารถไล่ล่าสัตว์ที่แอบอยู่ในโพรงได้ครับ อย่างเช่นพวกกระต่ายหรือว่ากระรอก โดยภายหลังได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีขนาดที่เล็กลง และเหมาะแก่การเลี้ยงในบ้านครับ โดยสุนัขพันธุ์นี้จะมีความรักเจ้าของ ขี้เล่น และก็เป็นสุนัขที่มีระเบียบ สาม ปัก อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หลายคนนั้นคุ้นชินครับ นั่นก็คือเจ้าปัก ฉายาเจ้าหมาตัวเล็กหน้าย่น ชอบเอียงคอทำหน้าฉงน นึกภาพตามทีไรก็ยิ้มทุกที โดยปักจัดอยู่ในกลุ่มสุนัขพันธุ์ทอย เป็นสุนัขที่มีความร่าเริง ขนมันเงาสวย แถมยังมีพลังงานเยอะชอบชวนวิ่งเล่นกับเจ้าของ จนเจ้าของนั้นแทบจะเป็นหอบ ต้นกำเนิดของปักนั้นมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากในยุโรปครับ รวมถึงในประเทศไทยบ้านเราด้วย สี่ ชิวาวาขนสั้น ชิวาวาเป็นสุนัขที่เลี้ยงง่าย ครองใจคนไทยมาตลอดกาลครับ สำหรับสุนัขพันธุ์นี้ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย และต้องการเพื่อนสี่ขาที่พร้อมจะออกไปท่องโลกกว้างกับคุณ โดยถือว่าเป็นสุนัขกระเป๋าพันธุ์เล็กที่สุดในโลกต้นกำเนิดที่แท้จริงของชิวาวามาจากเม็กซิโกครับ ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศที่ไม่ต่างกับไทยมากนัก ทำให้การเลี้ยงเจ้าสุนัขพันธุ์นี้เป็นที่แพร่หลายมากๆในบ้านเราครับ มาสายพันธุ์สุดท้ายนั่นก็คือ French Bulldog French Bulldog หรือว่า Frenchie ที่เรียกกันได้ว่านิยมสุดๆเลยครับ สาเหตุก็เพราะเจ้าหมาตัวนี้ชอบทำหน้ามึน และก็มีสีหน้าซื่อๆ ช่างน่ารักน่าเอ็นดู จะมองมุมไหนก็สามารถสร้างความสุขให้กับเจ้าของและก็คนรอบข้างได้เสมอสุนัขพันธุ์เล็กตัวนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศส โดยเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ครับ ระหว่าง English Bulldog กับ Boston Terrier นั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับน้องหมาขนสั้นตัวเล็กตัวน้อย น่ารักซะไม่มี ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ